สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Science Trick ค่ะ และในวันนี้นะคะแนทจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปทำการทดลองในเรื่องของความหนาแน่น จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันค่ะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนนะครับเข้าสู่รายการ Science Trick นะครับรายการที่จะนำทริคมาคลิกกับชีวิตประจำวันของคุณนั่นเองนะครับและสำหรับ Science Trick ของเราในวันนี้นะครับก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับการทดลองนะครับโดยเราจะนำเจ้าไข่ไก่เนี่ยนะครับ หย่อนลงไปในโหลใส่น้ำครับและเรามาดูกันนะครับว่าไข่ไก่นั้นจะจมหรือลอยนั่นเองนะครับและการทดลองของเราวันนี้ก็จะมาเชื่อมโยงแล้วก็คลิกในเรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรากันด้วยนะครับ เอาละครับสำหรับการทดลองของเราวันนี้ก็จะมีอุปกรณ์ง่ายๆครับเชื่อว่ามีกันทุกครัวเรือนกันอยู่แล้วนะครับนี่เลยครับ เป็นไข่ไก่นั่นเองนะครับไข่ไก่สองฟองนี้นะครับคุ้นหน้าคุ้นตากันดีและจากนั้นเราก็จะมีนี่ครับโหลใส่น้ำอยู่สองใบ เดี๋ยวเราจะทำการหย่อนเจ้าไข่นี้ ลงไปในโหลนี้นะครับลองดูกันนะครับว่าจะจมหรือลอยกันนะครับเริ่มจากใบที่หนึ่งก่อนนะครับลองสังเกตไปพร้อมๆกันนะครับ หนึ่ง สองและสาม โอ้เป็นอย่างไรบ้างครับ ใบที่หนึ่งครับหย่อนไปแล้วเป็นไงครับจมใช่ไหมครับเดี๋ยวเราลองมาทดสอบกับใบที่สองกันบ้างนะครับ นี่เลยครับ เอาละครับลองสังเกตไปพร้อมๆกันอีกครั้งนะครับจะเหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรลองดูนะครับหนึ่ง สองและสาม ไปแล้วครับจมไปแล้วครับอ้าว แต่ตอนนี้ลอยซะงั้นครับเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวลองดูนะครับจมครับจมไม่ไม่จมครับลองดู ไม่จมซะงั้นครับทุกเราครับ เกิดความแตกต่างกันอย่างชัดเจนเลยครับใบหนึ่งจมใบหนึ่งลอยครับ สาเหตุที่เกิดความแตกต่างแบบนี้นะครับก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับความหนาแน่นนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะมาอธิบายกันนะครับ โดยใบที่หนึ่งของเราเนี่ยแหละครับเราเติมน้ำเปล่าน้ำธรรมดาไปนี่แหละครับเวลาที่เราหย่อนไข่ไก่ไปเนี่ยไข่ไก่ก็จะมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำครับดังนั้นก็จึงจมลงไปด้านล่างแบบนี้นั่นเอง แต่ในส่วนของใบที่สองเนี่ยครับใบนี้เราก็มีน้ำเปล่าน้ำธรรมดานี่แหละครับแต่ว่า เราเติมเกลือทำละลายเกลือไปนั่นเองครับ เวลาที่เราหย่อนเจ้าไข่ไก่ลงไปเนี่ยนะครับไข่ไก่ก็จะมีความหนาแน่นน้อยกว่าน้ำเกลือนั่นเองไข่ไก่ของเราก็จึงลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องแบบนี้แหละครับที่เราเห็นกันอยู่ และการทดลองตรงนี้เราก็สามารถนำมาอธิบายปรากฏการณ์ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับ ยกตัวอย่างเช่น เวลาที่เราไปว่ายน้ำกันในทะเลนะครับ เราจะรู้สึกว่าตัวของเรานั้นเบากว่าเวลาที่เราว่ายในสระน้ำจืด ก็เนื่องจากว่าในทะเลนั้นมีอะไรครับ ฉลามนั่นเองนะครับ <laughs> ไม่ใช่นะฮะแหมก็มีเกลือนี่แหละครับ มีแร่ธาตุต่างๆทำละลายอยู่ในน้ำทะเลนั่นเองนะครับ และนี่ก็เป็นทริคง่าย ๆนะครับ ที่มานำเสนอพวกเราในวันนี้ก็ลองไปทดสอบนะครับ ไปทำการทดลองกันดู และผลการทดลองเป็นอย่างไรก็ลองคอมเมนต์หรือแชร์มาด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ และทั้งหมดนี้ก็คือสาระดีๆจาก Science Trick นะครับที่ช่วยคุณคลิกกับเรื่องราวรอบตัวมากขึ้น แล้วพบกับทริคทางวิทยาศาสตร์ที่ชวนว้าวกันได้ใหม่ในครั้งหน้านะครับ ครั้งนี้ต้องขอตัวลากันไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ
และนี่นะคะก็เป็นสาระดีๆ จากรายการ Science Trick ค่ะ ครั้งหน้าจะมีอะไรมานำเสนออีกห้ามพลาดนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ